บริการดีดีรถสวยถูกใจต้องที่นี่เลย แล้ววันนี้นะคะ ฟ้าก็อยู่ที่ BYD จินหลงสาขาศรีนครินทร์ค่ะ ที่นี่นะคะเขาเป็นตัวแทนจำหน่ายรถยนต์ไฟฟ้า BYD ค่ะ เราอยู่ในยุคที่ไฮเทคแบบนี้ก็ต้องยกให้รถไฟฟ้าที่ประหยัดพลังงานสูงสุดอย่าง BYD สิคะ และที่ฟ้าประทับใจนะคะก็คือการบริการของพี่พนักงานที่นี่ค่ะ ให้คำแนะนำดีมากเลยนะคะว่าเราเนี่ยเหมาะกับรถแบบไหน แล้วก็ให้เล่นฟังก์ชันในรถแบบไม่มีกั๊กเลยทุกคน และที่สำคัญนะคะ BYD จินหลง มีรถพร้อมส่งมอบเลยค่ะ ไม่ต้องรอให้เสียเวลาค่ะ สำหรับระหว่างรอรถนะคะ ก็มีมุมของหวานและก็กาแฟ เครื่องดื่มให้บริการแบบไม่อั้นเลยค่ะ ขอจิบกาแฟชิลๆก่อนนะคะ นอกจากรถไฟฟ้าที่ให้ความสะดวกสบายแล้ว BYD จินหลงก็ให้ความสะดวกสบายกับทุกท่านเช่นกันค่ะสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหารถยนต์ไฟฟ้า BYD ค่ะ ตอนนี้ BYD จินหลงก็มี สี่ สาขาด้วยกันนะคะ สาขาศรีนครินทร์ แจ้งวัฒนะ รังสิต และก็ราชพฤกษ์ค่ะ